สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อแม่น้อยอีกแล้วตาอ้วนบอกว่าสิเฮ็ดอาหารให้แม่น้อยกินว่าซั้นลองชิมฝีมือเราดูมันสิแซ่บบ่ว่าซั้นเสนอเมนูปลาเผาว่าซั้นปลาเผาบ้านเราสิเป็นมีใส่ผักนำเด้ว่าซั้นก่อนอื่นก็เตรียมซอสหั่นผักไว้ ผักที่ใส่มีกะหล่ำปลีหัวหอมใหญ่มะเขือเทศขิงขึ้นฉ่ายแล้วก็จะเป็นน้องมาหยอกกันเฮ็ดหยังตรงนี้ เตรียมของไว้แล้วก็มาเตรียมฟอยล์ห่อกันเลยจ้าตู้อ้วนว่าห่องผักหลายๆเอากะหล่ำใส่ข้างล่างเยอะๆก้นมันจะไหม้แล้วก็ค่อยใส่ตัวปลาตามด้วยขิงหอมหัวใหญ่บักเขือเทศโรยลงไปพอใส่พวกผักลงไปแล้วเราก็เตรียมใส่ซอสเลย ซอสเราก็จะมีน้ำตาลซอสพริก แล้วก็รสดีแม่น้อยถามอยู่ว่าคือบ่ใส่เกลือจักหน่อยบ่มันสิมีรสชาติบ่ว่าซั้นตาอ้วนบอกว่าบ่ใส่ดอกซั้นถ้าเบิ่งเด้อมันสิมีรสชาติบ่บุแล้วเราก็มาใส่ผักอีกโปะโตปลาเราใส่หลายๆเลย ผักแม่น้อยหั่นหลายก็ใส่แม่มันเบิดโลดอะแม่น้อยว่าตู้อ้วนลืมใส่บักเขือเทศแม่น้อยก็เลยซอยใส่ผักก็ใส่กำๆเถิงว่ามันสิห่อได้บ่บุมันใหญ่แท้ขวดซอสที่มันเหลือในถ้วยขวดออกให้มันเกลี้ยงถ้วยมันลิ้นโลดแล้วเราก็มาทำการห่อ เอ้าห่อบ่ได้ซ้ำตู้อ้วนว่าสิแก้ไขสถานการณ์จั่งใดซั้นตัดฟอยล์มาโปะหน้าเอาว่าซั้นแล้วก็บี้ๆๆให้มันติดกันเอาว่าซั้นมันสิได้บ่คันมันฟิวนี่มันสิสุกยากเดะตู้อ้วน มันฟิวก็คือมันรั่วสองชั่วโมงผ่านไปในที่สุดก็แล้ว หน้าตาออกมาก็ประมาณนี้ไปทีนี้เอาไปเผาเลย ไฟก็ยังบ่ดัง มัวแต่ห่อปลากันอยู่เนี่ย ไปทีนี้ดังไฟกันต่อแม่น้อยนั่งให้กำลังใจก็แล้วกันเด้อตู้อ้วน หน้าที่เจ้าของจะทำให้กินก็ทำให้มันแล้วมันเสร็จ เป็นกำลังใจให้เธอ เป็นกำลังใจให้เธอบ่มีคลิปใดที่แม่น้อยบ่ร้องเพลงร้องบ่ม่วนก็อยากร้อง จากนาทีละตู้อ้วนตู้อ้วนบอกว่าครึ่งชั่วโมง อ๋อสามสิบนาทีนี่เองแม่น้อยว่าปลาตู้อ้วนนี่มันสิจืดแม่น้อยก็เลยไปหาเก็บพริกมาตำน้ำจิ้มดีกว่าน้อยเก็บพริกพริกขี้หนูสวนบ้านแม่น้อยแหละ มีอยู่สองต้นก็พอได้กินอยู่ เก็บผักชีห่างแม่น้อยเหี่ยวเหี่ยว
พริกขี้หนู สวน มีสองต้น
มันแดดร้อนจัดนะแม่น้อยขนาดแม่น้อยทำข้างให้มันนั่นเนี่ยมันแดดร้อนเนาะต้นหอมก็มีเก็บไปโรยหน้าให้มันเป็นตาแซ่บจักหน่อยน้ำจิ้มได้ผักแล้วเราไปไปลงมือตำน้ำจิ้มกันเลยพริกเราก็บ่ต้องเด็ดขวัญดอกมันสิแซ่บนำขวัญนี่แหละใส่กระเทียมลงไปน้ำตาลแม่น้อยน้ำใส่น้ำตาลลงไปพร้อมพริกเลยตำให้มันมุนๆน้ำเชื่อมมันก็สิได้ละลายไปเลย
สี่นี่ อันนี้ ต้นหอม
มันก็สิได้แซ่บกลมกล่อมปาดบักนาวบีบใส่บักนาวก็แพงแพงทุกคนเลยหน่วยละห้าบาทว่าซั้นขาดบ่ได้ผงนัวนี่แหละใส่หน่อยหนึ่งตามด้วยน้ำปลาโคเล่โคเล่โอ้สีสันก็เป็นตาแซ่บใส่ผักหอมลงไปแน่เป็นตาแซ่บเทใส่ถ้วยเลยน้ำจิ้มเราก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วตู้อ้วนของเธอนี่มันใกล้สิสุกหรือยังกี่นาทีแล้วอ้วนมันมีฮอยฟิวอยู่เด้น่ะมันรั่วอยู่เด้อ้วนมันสิสุกบ่ล่ะอ้วนตอบอย่างมั่นใจสุกอยู่แล้วค้างไฟโดนๆในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงสุกแล้วตู้อ้วนบอกโอ้ยวางตรงใดก็วางโลดตัวนี้จะแม่นหยังช่วยช่วยกันยกช่วยกันอึ๊บ
ลองเปิดผ้าอบดิสุกไหม
เปิดดูดิเปิดผ้าอบดูดิมาลุ้นซอยกันมันสิสุกบ่ตู้อ้วนว่าสุกอยู่แล้วว่าซั่น
เอาชวนชวน
เปิดออกมาดูดิโอ้โห
อู้
ผักคือขาวแอดแลดจั่งซั้นล่ะ
โอ้สุกเปล่า นี่บอก
แต่ว่าข้างนอกก็สีสันสวยอยู่เด้
ยำอะไรนะ ปลาเผาปลาเผาเผาแบบนี้
ลองไปทำกันกินเด้อจ้า
เผาแบบมีผัก
เสร็จแล้วก็เอิ้นบักหลาอีหลามากินเกินบัดทีนี้ บ้านมันร้อนหลายทุกคนก็เลยมากินข้างล่าง ร้อนคือเตาอบนี่ แม่น้อยว่าตวนแซ่บบ่ ตวนบอกว่าแซ่บอยู่ โอ้ย คันลองบ่มีน้ำจิ้มแม่น้อยดูสิแซ่บบ่ มันก็จืดจะเหลืออยู่เด้ มีการให้คะแนนเจ้าของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นจ้า มากินปลาเผานำแม่น้อย ปลาเผาแบบมีผัก ลูกชายแม่น้อยต้องไปหาน้ำปลานะ มันสิจืดจักหน่อยหนึ่ง ถ้าทุกคนสิเอาไปทำกิน ทุกคนก็ใส่เกลือจักหน่อยเด้อ มันสิได้มีรสชาติขึ้นมานิดนึง โดยรวมก็ถือว่า เอาใช้ได้โอเค แซ่บ ปลาที่ได้มามื้อนี้ก็คือคนเขาไปหาอยู่เขื่อนมา แม่น้อยก็เลยซื้อมาแบบสดๆเลยเนื้อมันจะหวานหวานทุกคน มันแซ่บ ตรงเนื้อมันสดนี่แหละ ว่าแม่นตู้อ้วนทำแซ่บดิ ลูกสมุนแม่น้อยก็หลายจักหน่อยเด้อ ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ใต้ โต๊ะนี่ล่ะ ข้างล่างบ้านก็สีเย็นๆอยู่จักหน่อยอยู่เด้ทุกคน ดีกว่าอยู่เทิงเรือนละไปเทิงเรือนนี่โอ้อยู่บ่ไหวเหงื่อแตกแม่น้อยนั่งคุยกับตู้อ้วนจนฮอด สามสี่ ทุ่มพู้นล่ะจะค่อยแยกย้ายกันไปนอน ตู้อ้วนก็ไปนอนอยู่ร้านแม่น้อยก็นอนอยู่บ้านกับลูก บรรยากาศบ้านแม่น้อยก็สิมีเสียงจิ้งหลงจิ้งหรีดหน่อยเด้อทุกคนเอ้ย เสียงแมง ตามธรรมชาติเนาะ กินปลาเผาฟอยตู้อ้วนอย่างเดียวนี่แหละทุกคน แต่ถ้าบ่ขาดขาดน้ำจิ้มแม่น้อยนี่ก็สิเบิดยากอยู่เด้อ มันแซ่บหวานดีอยู่เนื้อปลาแต่มันก็รสชาติมันก็ มันก็จืดอยู่หน่อยนึง พอดีมันมีน้ำจิ้มแม่น้อยมันก็เลยทำให้รสชาติมันเด่นขึ้นมาแซ่บนะ
อร่อยไหม
สองเฒ่าเฮากินมันเบิดเด้อตู้อ้วนเฮาเสียดายปลาปลามันเนื้อหวานดีอยู่ จักแซ่บบ่แซ่บทุกคนเก่งมิลิน ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้อยแหน่เด้อจ้า
เก่งลิน
ขอบคุณจ้า
ส่วนที่กินกลางเก่ง